ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเงิน วันที่ 19 ฉันขอบคุณเงิน ฉันเข้าใจเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงิน ฉันลื่นไหลด้านการเงิน ฉันขอบคุณเงินมากมายที่มาอยู่กับฉัน ฉันใช้คำพูดดีๆกับเงินของฉัน ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันสำนึกรู้คุณเงิน ที่ฉันได้รับจากพ่อแม่ ตั้งแต่ฉันเล็กจนฉันโต ฉันดูแลเงินฉันเป็นอย่างดี เงินไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีทัศนคติที่ดีด้านการเงิน ฉันเนรมิตเงินได้